ทำอะไรมามันถึงมานอนคอหักไหนบอกว่าจะไปวอลโบ มันก็มาตายอยู่ใต้แขนแกนี่ เหรียญบาทให้มันอมยัง หมดสภาพกินข้าวแล้วว่าสิพาน้องไปวอลโบว่าซั่นว่า ตายคอลอวอลโบวอลหยังก็บ่เห็นดอก นอนมนขี้แร้เขาก็มีความสุขเนาะอีจอย ดูมัน ขยับไม่ได้ใช่ไหม มันติดแขนมึงแล้วนะ ขยับออกมีตื่นแน่ แกล้งมันเร็ว เอาดินสอเขียนคงเขียนคิ้ว เขียนปากทาเป็นหน้าผีมันก็ไม่รู้สึกนะเนี่ย ตายแล้วคงเหนื่อยมันเลิกงานมามันเหนื่อยหมดสภาพมากเลยมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนที่บ้านมันนี่ไง อย่าไปทำพูดเล่นอีนี่เอาจริง อย่าทำร้ายสัตว์เลี้ยง น้องลุกก็บ่ได้ได้อลูกมันสิตื่น กำลังฝันถึงพระอินทร์ เจ้าหวย เจ้าหวย
เอ้ย
ไหนว่าจะไปวอลโบวอลแว่อะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยววันนี้หนูนอน
เตียงน้อยๆเขาบอกให้นอนน้ำปะไดยังมาแหย่เขาอยู่ เขามีแข่งกีฬาหน้าบ้านนะมึงจะไปดูหรือเปล่านะเขาประกาศตุ้มๆอยู่ พาน้องไปดูผู้ชายไป มันนอนน้ำลายยืดใส่แขนมันทำไมนะอืดใส่กันบนเตียงหมดแล้วน่ะ วันนี้มันต้องกลับบ้านไปหาป้าป้านี่ป้าป้าเขารอของขวัญให้อยู่น่ะ
ไปแล้ว
เขาให้มา
แกให้กลับไปอีก
เออเขาบอกไปตอนเย็นดิพ่อแม่เขายังไม่อยู่บ้านมึงจะไปทำไมตอนเขาไม่อยู่
อืมหนูไปแล้ว
เอานอนงั้นน่ะ นอนอมน้ำลายไปก่อน5 โมงเย็นก็ไปหายายพินกับป้าป้า